พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้า ป้าย ยกอก มือลง แล้วต่อไป ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะได้เยี่ยมชมบริเวณ
ยังหนุ่มอยู่ ยังหนุ่ม แข็งแรงอยู่ แข็งแรงอยู่ครับ เป็นครูพี่เลี้ยงกับ
อ๋อ ตอนที่อยู่
สมัยมาฝึก
โสด
เป็นครูฝึกสอนเนี่ย
อ๋อ
มาฝึกภาษามือมาฝึกสอนเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ไม่เคยมาเลี้ยง
I love you <laughs> อ๋อ
จำได้ ถึงอยู่ครับ
แปลว่าอะไรคิดถึงเหรอ คิดถึง
คิดถึงคิดถึง
คิดถึง
I love you หน่อยได้ไหมคะท่านขา
อ๋อครับ
เรียน
พงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีแปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งหน้าการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อ แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เส้น แม้เป็นนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยร่มเย็น วันนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา แบบนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแซ่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเธอทงไตรรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน รักษาไว้ให้มั่นคงเธอทงไตรรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
และต่อไป ท่านคุณลุงรัฐมนตรีนะครับ
อาจารย์บอกเด็กๆอยู่ก่อนถ่ายรูปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
งาน
ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ล่ามภาษามือด้วยนะครับอาจารย์จะมาเป็นล่ามภาษามือด้วยนะครับ ครับ
ได้ อยู่ข้างหลัง
ครับท่าน ปลัดกระทรวงกลาโหม ท่านรอง รองปลัด กระทรวงกลาโหม ท่านดอกเตอรมริวรรณธรรมแสง ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน เศรษฐเสถียร คณะครูทุกคน แล้วก็นักเรียน ที่รัก ที่รักทุกคน วันนี้ขอส่งความรักถึงทุกคน วันนี้ ดีใจ มาก ที่ได้กลับมาที่นี่ โรงเรียนเศรษฐเสถียร อีกครั้งหนึ่ง เมื่อก่อน เมื่อก่อนผมนี่เป็นครู
ข้างหลังอะไร
ครู ที่ โรงเรียน หูหนวกที่ขอนแก่น ภรรยา ภรรยาก็เป็นครูที่ขอนแก่น ตอนเป็นครูเมื่อก่อน มีชื่อว่าครูสุทิน ภรรยาได้มาเป็นครูฉวีวรรณ ฉวีวรรณ แต่วันนี้ วันนี้ มาเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยังคิดถึง นักเรียนหูหนวกทุกคน มาก ในวันวันนี้ ดีใจและเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเป็นประธานมอบมอบ เครื่องอุปโภคบริโภค ที่ซ่อมแซมแล้วให้แก่ โรงเรียน เศรษฐเสถียร
นี่ดีท่านพูดได้มากกว่าหนู
เนื่องในวัน พระสมภพ ของพระเจ้าแผ่นดิน ในหลวงรัชกาลที่สิบรัชกาลที่สิบ ครบรอบหกรอบ หกหกรอบหกรอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนนี้
อืม
แล้วก็ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อุ้ยเก่งอะเก่งกว่าหนู เก่งกว่าหนู
อ่ะต่อไปจะใช้ล่ามไป
เก่งกว่าหนู
เป็นนานอาจารย์เมื่อก่อนจะเร็วๆเดี๋ยวนี้ช้านิดนึง
เก่งกว่าหนูอะเก่งกว่าหนู
เพราะนั้นต้องขอขอบคุณท่านผอ.โรงเรียน และคุณครู และก็นักเรียนทุกคนที่เชิญให้มาวันนี้ ครับก็ นับเป็นโอกาสอันดีที่ทุกท่าน ได้มาร่วมกันเทิดพระเกียรติ แสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ท่านได้ อ๋อ
เก่งกว่าหนู
โอเค
หลังจากนั้นแล้วคณะของท่านรัฐมนตรีจะเดินทางไปยังบริเวณด้านล่างของโดมนะครับเพื่อที่จะเยี่ยมชมจุดบริการต่างๆที่เรามาร่วมกันทำความดีด้วยหัวใจในวันนี้นะครับ
อ่า
อุ้ยขอโทษนะ
สวย
<laughs> สุทิน
สำหรับกิจกรรมด้านล่างนะครับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมภริยานะครับและคณะของท่านก็จะเยี่ยมชมนะครับในส่วนของบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกาแฟบาริสต้านะครับเรื่องของจุด
สวยทุกคน
ของสำนักงานแพทย์เพื่อการบริการพี่น้องประชาชนนะครับ
นี่เนี่ยลุงทินลุงทินเขาหาเรียงหาลุงทิน
มีเรื่องของการปรับโฉมเครื่อง นะครับแล้วก็มาดูเรื่องราวของการที่ทาง
<laughs>
สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับมีการ
อ๋อมอร์แกน
ซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็พา
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้สื่อข่าวนะครับก็จะมีกิจกรรม
สวัสดีคร สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดท้ายนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่า
สะกดได้ด้วยนะเก่งมาก
อ่า
เก่งมากเลยยังจำได้เนี่ย
อ๋อ
พ่อแม่เขาหูหนวกก็จะใช้ภาษามือได้
น่ารักอ๋อเหรอ
พ่อแม่หูหนวกค่ะ
ใครแบบนี้
พ่อแม่เขาทำงานอยู่ที่โบสถ์จบที่
จ้า
พ่อแม่เขาจบที่โสตอุดร
โสตอุดรอ๋อ
พ่อแม่เขานะคะ
แปลว่าแปลว่า
อ๋อ เรียนอยู่ปหนึ่งอ๋ออยากบอกปหนึ่ง อ่า อ่า กินแล้วนี่ จ้า กินข้าวอิ่มยัง กินข้าวอิ่มยังอิ่มแล้ว ไม่หิวนะ อ่า
แล้วขอถ่ายรูปกับกับน้องหน่อยนะคะ
อ่า
ตรงนี้นะคะ
ปากสะกดยังไง ไหนปอปอทำไง
กลาโหมทำแบบไหนนะ ที่พี่ทำรัฐมนตรีกลาโหม
อันนี้เป็นรัฐมนตรีก็คือคนใหญ่ที่สุดในกระทรวง
อ๋อเบอร์หนึ่ง
ใหญ่ที่สุด
อ๋อก็กลา
กระทรวงกลาโหม
อ๋อ ถ่าย
อืม
แปลว่า
ตกใจว่าเห็นว่าพี่พูดได้เก่ง
อ๋อ
ยังสะกดได้ด้วย
ที่ผ่านมา สามสิบ
สี่สิบ
สองสองออกออกจากโรงเรียนสอบปีสามห้า
สี่สิบกว่าปี
สามสิบสองปี สามสิบสองปี
ก็ก็บอกว่าไม่ลืมก็บอกว่าไม่ลืม ก็เลยใช้
แล้วกัน
ฉา โอเค
เก่งนะ
มีความสุขมากมีความสุขเออ
ว่า
เออใช่
สามสิบกว่าปียังไม่ลืมเก่งมากเลยเก่งมากเลยสุดยอด
สามสิบสองปี แต่บางแต่หลังๆมันเป็นศัพท์สูง ศัพท์คนสูงไม่ค่อยคุ้นเคย ที่วันนี้ฝึกเรื่องงานเป็นเป็น ครับครับ
มามามานู่นเจ้านายเรียก
อ๋อได้
งานวันนี้ครับ
นี่
อ่ะนิดเดียวนิดเดียว
ท่านรัฐมนตรีครับงานวันนี้ที่ได้มามอบสิ่งของกับสาธารณูปโภคให้โรงเรียนเนี่ยนอกจากเป็นการเฉลิมพระเกียรติในหลวงแล้วเนี่ยก็ยังทำให้เด็กๆมีอนาคตที่ดียังไงบ้างครับ
อ่ะ
ก็เอ่อเด็กเนี่ยเป็นเด็กพิเศษ เด็กพิเศษคือนอกจากสอนอย่างเดียวไม่ได้ ครูต้องดูแลเขายี่สิบสี่ชั่วโมง นอกจากเป็นครูแล้วเป็นพี่เลี้ยงเป็นพ่อแม่ เพราะนั้นเนี่ยความเป็นอยู่เขาเป็นเด็กประจำความเป็นอยู่นี่เป็นเรื่องใหญ่กว่าสอนด้วย เพราะนั้นเนี่ยการขาดแคลนเนี่ยมันไม่ได้ขาดแคลนเฉพาะการเรียนการสอน เรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคเกี่ยวกับชีวิต เพราะนั้นเนี่ยถ้าเรามาเติมตรงนี้ให้เขาด้วยให้เติมเต็มเขาก็กินอิ่มนอนอิ่มหนึ่งเขาก็มีความสุขเขาก็ไม่มีปมด้อยแล้วเขาก็จะเรียนหนังสือเขาก็จะฝึกอาชีพได้ดี เพราะนั้นเนี่ยการเติมเต็มให้กับโรงเรียนพิเศษนี่เนี่ยทำหลายมิติมากกว่าโรงเรียนอื่นเพราะฉะนั้นการที่กระทรวงกลาโหมเนี่ยมาดูที่นี่เรียกว่าดูครบวงจรยกเว้นไม่ได้มาสอนหนังสือนะยังไม่แน่รัฐมนตรีอาจจะมาสอน
ยังจำภาษามือได้แม่นอยู่เลยครับท่าน
<laughs> สอนพิเศษ
ก็ก็
รัฐมนตรี
สามสิบปี
กี่ปีอืม
สามสิบสองปีก็ยังพอได้อยู่
อืม
แต่ต้องทบทวนนิดนึงแต่ก็จะพูดช้าถ้าเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้ช้าลง
อยากอยากพูดถึงการเมืองเป็นภาษามือยังไงบ้างไหมฮะ
อ๋อ
<laughs> ทำมือด้วย <laughs>
การเมืองวันนี้มันมีการแข่งขัน
ผม อ๋อ
มาก
อ่า
อ่าก็มีคนดีคนไม่ดี
อ่า
คนไม่ดี
อ่า
เพราะนั้นจะต้องมีกฎหมายกฎหมายที่ดี
อืม
รัฐธรรมนูญที่ดีจึงจะทำให้ประเทศเราเนี่ย
อืม
มันเจริญขึ้น
อืม <laughs> แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปอวยพร
ใช่ไปไปไป
อดีตนายกทักษิณอืม
โอเคขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยดีในพงในพรรค
เรียบร้อยดี
<laughs> เรียบร้อยดีตอนนี้
เรียบร้อยดี
อ๋อ
อยู่ในบ้านเพื่อไทยทำเรียบร้อยดี
โอ้โอเค <laughs>
You remember your sign language.
Yeah.
<laughs> ค่ะมาสอนภาษาอังกฤษค่ะ
อ่า
วันนี้กันโอเค
เอาบอก
I I like uh uh death yeah the death
left
okay yeah sign in my side my name my name
อ่าฮะ
His sign his sign name
uh, my name my name
his sign name yes
yeah sign my name
ค่ะเชิญท่านค่ะ
คือ
ค่ะ
นี่เด็กอยากกอดเด็กอยากกอดเด็กอยาก
สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้โอเค
น่ารักน่ารัก
เออเก่งเก่งเก่งขอบคุณ
ลุงทิน ลุงทิน อะไรนะ ทาสีแดง <laughs> ทาสีแดง อ๋อ โอเค <laughs>
สีแดง
อ๋อ
อันนี้สี
อ๋อ
นี้สี
เหลือง อ๋อ
เด็กเด็กเขาก็งงนะว่าพี่จำได้
เออ
จำภาษามือได้เขาไม่น่าเชื่อ
ได้เลยได้เลย อุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะ พื้นไม่ตรง พื้นไม่เท่า
จะมาอีกจะมาอีกเดี๋ยวมาใหม่ มาใหม่